สำหรับดอกเบี้ยนะครับวิธีที่หนึ่งก็คือ ดอกเบี้ยคงต้นหรือดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนะ ดอกเบี้ยคงต้นคืออะไรก็คือเป็นการคิดดอกเบี้ยโดยที่เงินต้นเนี่ยคงที่ตลอดระยะเวลานะครับ โดยสมการหรือสูตรของมัน I เท่ากับ PRT โอเคไหม ซึ่ง I ก็คือดอกเบี้ยที่เราจะหา P เงินต้น R อัตราดอกเบี้ย T คือระยะเวลาโอเคเนาะมาข้อแรกดูตัวอย่าง เขาบอกว่า ฝากเงินกับธนาคารไว้ 5,000 บาท ไอเนี่ยคือเงินต้นถูกต้องไหม P ซึ่งธนาคารคิดดอกเบี้ยเชิงเดี่ยวนะ 10% ต่อปี อันนี้คือ R นะครับต้องหาดอกเบี้ยในระยะเวลาต่อไปนี้ข้อ 1 กี่ปี 1 ปี เพราะฉะนั้นสูตรว่าไง I เท่ากับ PRT เงินต้นเท่าไหร่ครับ 5,000 R 10% 10% ก็คือ 10 ส่วน 100 T กี่ปี ข้อนี้โจทย์บอกมาให้หา 1 ปี T เป็น 1ตัดศูนย์เลย 1 ตัว 2 ตัว 500 คูณ 1 คูณ 1 ก็ได้ 500 แสดงว่าดอกเบี้ยเนี่ยปีละ 500ถูกต้องไหม500 บาท โอเคไหมครับ ต่อไปข้อ 2 3 ปีโจทย์เดิมนะแต่เปลี่ยนเวลาเป็น 3 ปี นี่ครับ สูตรเดิม I เท่ากับ P R T P กี่บาทเงินต้น 5,000 R กี่เปอร์เซ็นต์ 10% ก็คือ 10 ส่วน 100 T 3 ปีก็เปลี่ยนเป็น 3แค่นั้นเองโอเคไหม ตัดได้ไหมหนูจะตัดนี้ได้นะสูตรนี้ตัดนี่ สูตรนี้ตัดนี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ50 50คูณ10ก็เป็น500ก็นั่นแหละปีละ500เนาะ3 ปีก็คูณ3ก็เป็น 1,500 โอเคไหม ยากเอ้ยไม่ยากเรื่องนี้ง่ายๆนะครับแต่ข้อยากคือข้อ3ข้อ3กี่ปีเนี่ย4 ปีกับอีก4 เดือนมันลงตัวไหมนักเรียน ไม่ลงมันไม่ครบปีแม้มันมีเศษ4 เดือนทำไงไปดู I เท่ากับ P R T โอเคไหม P เงินต้น 5,000 R เหมือนเดิมเลย10 ส่วน 100 10% T กี่ปีข้อนี้4 ปี4 ปี กับอีก4 เดือนนะครับมันจะทำนี้4 ปีอ่ะ4 ปีเต็ม ต่อไปมันจะบวกเพิ่มมาเศษอีก4 เดือนนะก็คือ4 ส่วน 12โอเคไหมแล้ว4 ส่วน 2อ่ะข้างหน้า คูณกันก่อนมันก็จะได้ปีละ 5,000 เหมือนเดิม0ตัด0ตัด เนี่ยก็จะเป็น500คูณ1ก็แสดงว่าปีละ500เหมือนเดิมโอเคไหม เขียนไว้ก่อน มาดูนี้ 4 บวกเด็กๆ 4 ส่วน 12 เนี่ยหนูตัดได้ไหม ตัดได้ เอา 4 ตัดได้ไหม 4 ได้ 4 4 1 4 4 ได้ 12 4 3 12 เสร็จแล้วหนู1ส่วน3เนี่ยเปลี่ยนเป็นทศนิยม เปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็นอ่ะถ้าเกิดใครเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ หนูเอา1ข้างบนไว้ข้างใน หารด้วย3ตอนนี้1หาร3ได้ยัง ยังไม่ได้ ใส่จุดเติม0 3อะไรได้10 3 3 9ก็เหลือ1เติม0 3อะไรได้10 3 3 9แสดงว่ามันก็จะเป็นไปเรื่อยๆใช่ไหม เพราะนั้น 0.33 ขอ 2 ตำแหน่งพอ ก็ได้เป็น 0.33 โอเคไหมครับ หนูดูถ้าเกิดจาก2ตำแหน่งดูตำแหน่งที่ 3 ถ้ามากกว่า 5 ปัดขึ้น ถ้าน้อยกว่าปัดลง เพราะนั้นเนี่ยปัดไม่ได้ปัดขึ้นเนาะ ก็จะเป็น 0.33 โอเค ต่อไป 500 เหมือนเดิมเด็กๆครับ 4บวก 0.33 ถ้าเกิดใครบวกไม่เป็นอ่ะ 4 มันคือ 4.00 บวก 0.33 วิธีบวกตั้งจุดให้ตรงกัน โอเคปะแล้วหนูก็บวกเลย ก็จะเป็น 3 3 แล้วก็ 4 ก็เลยได้ 4.33 โอเคไหม วิธีคูณอ่ะถ้าเกิดใครคูณไม่เป็น อย่าเพิ่งสนใจจุด มองเป็น 433 คูณ 5 ก่อน 433 คูณ 5 5 3 15ทด 1 5 3 15 16ทด 1 20 21 เนาะ เด็กๆ มี0กี่ตัว 2 ตัว เติม0ไปก่อนทศนิยมของเดิมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งหนูนับย้อน ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 แสดงว่าใส่จุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้ดอกเบี้ย 2,115 โอเคไหม เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอีกนะ จะได้เห็นภาพ โอเคเนาะ ใครไม่เข้าใจ ย้อนคลิปดูนะครับข้อต่อไปใครจะ stop คลิปแล้วลองทำก่อนก็ได้นะ จะได้เป็นการถือว่าเป็นการได้ลอง จะได้รู้ พอดูคลิปแล้ว เอ้ยทำถูกไหม ถ้าถูกก็โอเค ดีใจด้วยนะครับ มาข้อต่อไป ให้นักเรียนหาดอกเบี้ยจากการลงทุน 50,000 โดยคิดผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเชิงเดี่ยว ร้อยละ 6 ต่อปีระยะเวลาตรงนี้อ่ะ50,000คืออะไร50,000ของเราเนี่ยก็คือ P ใช่ไหมเงินต้น 6 ก็คือ R ใช่ป่ะ มาข้อ 1หาดอกเบี้ยมาครบ2 ปี สูตร I เท่ากับ P R T P เท่าไหร่ 50,000 R กี่เปอร์เซ็นต์ 6%ก็6ส่วน ร้อย ที่กี่ปี2ปีอ่ะทีนี้ตัด ตัวที่1ตัวที่2 500คูณ6 3,000แสดงว่าเนี้ยปีละ 3,000ใช่ป่ะ2ปีก็ 6,000 จบโอเคป่ะ จบครับ ข้อ2กี่ปี4ปีข้อ2 4ปี สูตรเดิมเลยครับ I เท่ากับ PRT P คือ 50,000 R คือ6ส่วนร้อย T คือ4โอเค ตัด0 2ตัวชึบชึบ500คูณ6ก็ปีละ 3,000 เหมือนเดิมเนาะ 3,000 4ปีก็คูณ4ก็ได้ 12,000 โอเคไหม โอเคไหม แต่ข้อ3ยากหน่อย5ปี6เดือน โอเค5ปี6เดือนก็ไม่ต้องสนใจครับหนูใส่สูตรเดิม I เท่ากับ PRT P ของเรา 50,000 เหมือนเดิม R คือ6ส่วนร้อย T ระยะเวลาข้อนี้5ปีกับอีก6เดือนมันก็จะเป็น5บวกกับ6ส่วน12ใช่ไหม1ปีมี12เดือนเผื่อใครงงนะลืมบอกเผื่อใครงงส่วน12แบบไหนก็1ปีมี12เดือนโอเคไหมครับ โอเค ต่อไปไอ้ข้างหน้าเนี่ยคูณกันมันก็ได้เท่าไหร่ 3,000 ใช่ป่ะก็ตกปีละ 3,000 อันเนี้ยตัดได้ไหม ตัดได้เอา6ตัดชึบชึบ6ตัดเลย6 1 6 6 2 12แสดงว่า1ส่วน2เปลี่ยนเป็นทศนิยม1อยู่ข้างใน2หารข้างนอก หารยังไม่ได้ใส่จุด เติม0 2อะไรได้10 2 5 10โอ้พอดีก็แสดงว่าไม่ต้องทำต่อแล้วมันคือ 0.5 ก็จะได้เป็น5 5บวกกับ 0.5 เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่าไหร่ 5.5 ไหม 3,000 คูณ 5.5 วิธีคูณ อย่าเพิ่งสนใจจุดก็มองเป็น55คูณ3 3 5 15ทด1 3 5 15ทด1เป็น16 0กี่ตัว3ตัวเติมเข้าไป3ตัว1 2 3ทศนิยมกี่ตำแหน่ง แค่ตำแหน่งเดียวย้อนกลับมา1ตำแหน่งปุ๊บแสดงว่าใส่ตรงนี้ ก็เลยได้เป็นเท่าไหร่ 16,500 โอเคไหม จบ ครูมีวิชามารให้ ปีเท่าไหร่เด็กๆปีละ 3,000 ใช่ป่ะ ถ้างั้น5ปีเท่าไหร่ 3,000 คูณ5 15,000โอเคปะ กับอีก6เดือน ปีหนึ่ง3,000ครึ่งปีเท่าไหร่ 1,500นี่ไง 15,000บวก 1,500 16,500โอเคไหมครับโอเคไหมวิชามานะโอเค ข้อต่อไป แม่ค้ากู้ยืมเงินจากนายทุนเพื่อซื้อของมาขาย 5,000 บาท 5,000 นะ โดยนายทุนคิดดอกเบี้ย 12% ต่อปี และคิดดอกเบี้ยแบบเชิงเดี่ยวด้วยนะครับ จงหาว่าเมื่อครบ2ปี แม่ค้าเนี่ยต้องจ่ายดอกเบี้ยกี่บาท อันนี้คือถามนะว่าดอกเบี้ยที่ต้องเสียกี่บาทและต้องคืนเงินทั้งหมดเท่าไหร่โอเคเนาะมาข้อหนึ่งหาดอกเบี้ยกันเลย สูตร I เท่ากับ PRT P เงินต้นเท่าไหร่ข้อนี้ 5,000 ยืมมา 5,000 R กี่เปอร์เซ็นต์ 12% 12 ส่วนร้อย T กี่ปี 2 ปี ตัดศูนย์ไป2ตัวชึบชึบ50คูณ12 600 600คูณ2 1,200แสดงว่าดอกเบี้ย ข้อแรกดอกเบี้ย 1,200ใช่ไหมดอกเบี้ยที่เราต้องเสีย ดอกเบี้ย 1,200และต่อไปเขาถาม ต้องคืนเงินนายทุนทั้งหมดเท่าไหร่ ต้องคืนทั้งหมด ต้องคืนทั้งหมดนะครับมันก็จะเท่ากับมีใครบอกได้ไหมเท่ากับเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องมันก็ต้องเกิดจากเงินต้นที่ยืมมาใช่ป่ะ บวกกับดอกเบี้ยที่เราต้องเสียใช่ไหมเพราะนั้นต้องคืนทั้งหมด 6,200โอเคไหม โอเคไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวครูขอแถมให้สูตรหนึ่งมันจะมีอีกสูตรหนึ่งครับสำหรับดอกเบี้ยคงต้นเป็นสูตรที่เอาไว้หาเงินรวมทั้งหมดได้เลยไม่ต้องแบบคิดแยกหาดอกเบี้ยแล้วก็มาบวกเงินต้นโอเคไหมจะมีสูตรหนึ่งนะครับมา สูตรเงินรวม สูตรเงินรวมนะครับเงินรวมก็คือเงินต้นบวกดอกเบี้ยเมื่อกี้ใช่ป่ะ เงินรวมสูตรย่อคือ S S เท่ากับ P บวก I เนาะ แล้วดอกเบี้ยสูตรดอกเบี้ยของเรา เท่ากับอะไรนะก็เท่ากับ PRT ใช่ไหม เด็กๆมันคือ P บวกกับ PRT เด็กๆครับเด็กๆกระชาก P ออกมา ชัก P ออกมาอันนี้ P ออกไปแล้วมันก็เหลือแค่1 P ออกไปแล้วก็เหลือแค่ RT ก็เลยได้เป็นสูตรนี้ครับ S เท่ากับ 1 บวก RT อันนี้เอาไว้ใช้เมื่อหาเงินรวมนะ เงินรวมก็คือเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยที่ต้องเสียโอเคนะครับมาดูโจทย์ หน้าท้ายวันนี้หมดแล้ว วีระกู้เงินจากธนาคาร 200,000 โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยคงต้น ร้อยละ 5ถ้าวีระกู้5ปี เขาต้องจ่ายเงินให้ธนาคารทั้งหมดเท่าใดอันนี้ถามเงินรวมใช่ไหมต้องคืนทั้งหมดเท่าไหร่เพราะนั้นสูตร S เท่ากับ P คูณ1บวก RT P เงินต้นของเราคือ 200,000 20,000 หนึ่งคือสูตรของมันนะหนึ่งหนึ่งบวก R กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ร้อยละ5ก็5ส่วนร้อย คูณกับ T T กี่ปี5ปีโอเคไหม ยังทำอะไรไม่ได้เด็กๆต้องทำข้างในก่อน200,000เก็บไว้ก่อน หนึ่งบวกเด็กๆอันเนี้ยคูณเศษส่วน ถ้าเป็นการคูณบนคูณบนล่างคูณล่าง5 5 25จะเป็น25ส่วนร้อย โอเคป่ะ ถ้าเกิดใครเปลี่ยนทศนิยมไม่เป็น25ส่วนร้อย นักเรียนดูศูนย์ข้างล่างมีศูนย์กี่ตัว2ตัวแสดงว่ามันจะต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้หนูนับย้อนมาตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2แสดงว่าจุดอยู่หน้า เลข2ก็เป็น 0.25 โอเคไหม ก็จะได้เป็น 200,000 คูณ1บวก 0.25 เพราะฉะนั้น 200,000 คูณ1บวก 0.5 ก็จะเป็น 1.25 คูณทศนิยมเด็กๆไม่ต้องตกใจ ยังไม่ต้องสนใจตำแหน่งจุดทศนิยมมองเป็น125คูณ2ก่อน125คูณ2 5 2 10ทด1 2 2 4ทด1เป็น5 2 1 2โอเคต่อไปเติม0 0กี่ตัว5ตัว1 2 3 4 5ทศนิยมเดิมกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนะย้อนไป2ตำแหน่ง1 2เนี่ยมันจุดอยู่นี้ ถ้างั้นเท่าไหร่เนี่ย250,000โอเคป่ะ150,000 บาท โอเคไหมครับ หรือ อันนี้วิธีแรกนะวิธีสูตรใหม่ ใครไม่อยากจำสูตรใหม่ใช้สูตรเก่าได้ไหมครู ได้อ่ะหนู stop จดนะเดี๋ยวครูขอลบ ทำสูตรใหม่ให้ดู สูตรใหม่นะครับเอ้ยทำแบบวิธีเดิมให้ดู I เท่ากับ PRT หาเฉพาะดอกเบี้ยก่อน ก็จะเป็น 200,000 R กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย5% 5ส่วนร้อยกี่ปี5ปี โอเค0ตัด0ไป1 2 1 2ปีเท่าไหร่เนี่ย2,000คูณ5แสดงว่า10,000เนาะปีละหมื่น หมื่นคูณ5ก็ได้50,000แต่โจทย์ถาม จ่ายเงินธนาคารทั้งหมดเท่าไหร่ก็จะเป็น เงินต้นบวกกับดอกเบี้ยใช่ป่ะ ทั้งหมดหรือว่าเงินรวมของเราเนี่ยก็จะได้เป็น200,000บวก50,000ซึ่งมันก็จะได้250,000 โอเคไหม250,000นะครับ โอเคหนูในข้อสอบอะหนูทำได้สองแบบเลยจะใช้สูตรเมื่อกี้ที่มันออกเงินรวมเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดใครจำสูตรไม่ได้มันยาก ก็หาดอกเบี้ยแล้วเข้าไปบวกเงินต้นก็ได้เหมือนกันโอเคไหม ข้อสุดท้าย นักลงทุนซื้อพันธบัตรอายุ 20 ปี เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท โดยได้รับผลตอบแทนคืนทั้งหมดเมื่อครบ 20 ปีแสดงว่าระหว่างทางเนี่ยถอนไม่ได้เลยถอนได้ตอนครบ 20 ปีนะ ปรากฏว่าครบ 20 ปีเนี่ยได้เงินมากลับมาเลยทั้งหมด 300,000 ถ้าคำนวณผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยคงต้น ถามหาว่าผลพันธบัตรเนี้ยให้ผลตอบแทนปีละกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นข้อนี้ บังคับใช้สูตรนี้เลยเพราะเนี้ย300,000คือเงินรวมใช่ป่ะโจทย์ให้เงินรวมมา เงินรวม S เท่ากับ P คูณ1บวก RT ซึ่ง R ของเราต้องเป็นส่วนร้อยอยู่แล้วใช่ไหม เห็นไหม S เท่าไหร่เงินรวมเท่าไหร่ เงินรวมของเรา300,000 P เท่าไหร่ P 100,000 P 100,000หนึ่งนะ โอเคมาต่อ100,000 1บวก R คือเราต้องหาใช่ไหม ปีละกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น R ส่วน100ข้อนี้กี่ปี20 ปีโอเคป่ะ20โอเคเวลาแก้สมการ เราจะหา R ใช่ไหม หนูดูฝั่งขวา ตอนนี้อะไรอยู่ไกล R มากที่สุด ก็ต้องเป็น100,000เนาะเพราะอยู่นอกวงเล็บเลย100,000คูณอยู่ย้ายไป หาร จะได้เป็น300,000ด้วย100,000เท่ากับ1บวก R ส่วน100คูณ20โอเค ในฝั่งเนี้ย0ตัด0ได้ไหม ได้เหลือ3ส่วน1มันก็คืออะไรนั่นเอง มันก็คือ3โอเคปะ3ส่วน1ก็คือ3 3เท่ากับ1บวกเด็กๆครับ20ตัด100ได้ปะ ได้20คูณอะไรได้100 20คูณ5เพราะมันก็คือ r ส่วน5โอเคไหม โอเคต่อไปแก้สมการเด็กๆแก้ไงต่อ1บวก u ตอนนี้1ไกล r เนาะเพราะ5ติดเลย1บวก u ย้ายไป ลบ เพราะฉะนั้น3ลบ1เหลืออะไร2เท่ากับ r ส่วน5อยากหา r สุดท้ายแล้ว r 5หารอยู่ย้ายขึ้นไป คูณเพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับ2คูณ5เพราะนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ 10% โอเคไหม โอเคเนาะ วันพุธเอ้ยวันศุกร์หวังว่าจะสอบได้นะ โอเคครับ ถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้ดูด้วยนะทำความเข้าใจนะไม่เข้าใจทักมาถามได้เลยครับขอบคุณครับ